สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Inspire Every Day แรงบันดาลใจมีให้คุณทุกวันค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ผมเชื่อว่า หลายคนต้องเคยเจอแน่ ๆ แล้วก็อาจจะกำลังเจออยู่ด้วยซ้ำก็คือ
เรื่องอะไรล่ะคะ
วันที่เราตั้งใจทำอะไรมาดีๆ แล้วมันเกิดหลุดขึ้นมานี่แหละครับ
โอ้โห เรื่องนี้จริงเลยค่ะ อาจจะเป็นการคุมอาหาร ออกกำลังกาย หรือว่าการสร้างวินัยอะไรสักอย่าง แล้วพอพลาดไปแค่วันเดียวเท่านั้นแหละ ความรู้สึกผิด ความท้อแท้มันมาเต็มไปหมดเลย
ใช่ครับ และความคิดที่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ล้มเลิกไปเลยดีกว่า ก็จะแวบเข้ามาในหัวทันที
ใช่เลยค่ะ ดังนั้นคำถามสำคัญวันนี้เลยไม่ใช่ทำยังไงถึงจะไม่พลาดเลย แต่คือเมื่อพลาดไปแล้ว เราจะรับมือกับมันยังไง ไม่ให้ความพยายามทั้งหมดที่ทำมาต้องพังทลายลง
ถูกต้องครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากหลาย ๆ แง่มุมเลย ทั้งในเชิงจิตวิทยาแล้วก็เทคนิคที่เอาไปใช้ได้จริง
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย มาแกะกล่องความคิดนี้กันก่อนเลย ทำไม ทำไมความรู้สึกผิดเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันถึงบานปลายกลายเป็นการยอมแพ้ไปได้คะ
ๆ ในข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเขาพูดถึงปรากฏการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ เรียกว่า what the hell effect
ชื่อเห็นภาพมากเลยค่ะ What the hell effect
ครับ ในบทความเขาเล่าตัวอย่างแบบนี้ครับ สมมุติมีคนที่ตั้งใจจะกินคุกกี้แค่ 2 ชิ้น
ค่ะ
แต่เผลอกินไปชิ้นที่ 3
อืม
ในหัวก็จะเริ่มหาเหตุผลเลยว่าไหนๆก็หลุดเป้าแล้ว ก็กินให้หมดถาดไปเลยแล้วกัน อะไรแบบนี้
อ๋อ มันคือความคิดแบบเอาน่าไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่เอง
ใช่เลยครับ แล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่กับการกินนะ แต่เป็นกับทุกเป้าหมายที่เราตั้งไว้เลย
น่าสนใจมากค่ะ ในข้อมูลที่เรามีจากนักจิตวิทยาเคลลี่แมคกอนิเกิลเขาก็อธิบายเรื่องนี้ไว้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาอธิบายว่าจริง ๆ แล้วต้นตอเนี่ย มันไม่ใช่การยอมแพ้ครั้งแรกนะ
อ้าว แล้วมันคืออะไรคะ
แต่เป็นความรู้สึกละอายใจกับรู้สึกผิดที่ตามมาต่างหาก
อืม
ไอ้ความรู้สึกแย่ๆนี่แหละครับ ที่มันผลักดันให้เราทำสิ่งที่รู้สึกแย่นั่นแหละ ซ้ำเข้าไปอีก เพื่อให้รู้สึกดีขึ้นแค่ชั่วขณะ
เหมือนเป็นการหนีความรู้สึกแย่ๆ ด้วยการทำสิ่งเดิมซ้ำเข้าไปอีก
ถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็ไปเชื่อมโยงกับอีกแนวคิดหนึ่งเลยนะคะ คือ all or nothing mindset
ใช่ครับ ความคิดแบบทั้งหมดหรือไม่ก็ศูนย์ไปเลย
พอเรามองว่าอาหารมีแค่ดีกับเลว
อืม
การกินของที่เราตีตราว่าเลวแค่ชิ้นเดียว มันก็เหมือนทำให้วันทั้งวันนั้นพังไปแล้ว
ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย
ไม่จริงเลยค่ะ
และที่มันลึกลงไปกว่านั้นอีกนะ ในทางวิทยาศาสตร์มันมีทฤษฎีที่เรียกว่า ego depletion
Ego depletion
ครับ หรือพลังใจที่ร่อยหรอ
อธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ มันคืออะไร
แนวคิดมันคือแบบนี้ครับ พลังใจหรือความสามารถในการควบคุมตัวเองเนี่ย หรือที่เราเรียกว่า will power มันเหมือนกล้ามเนื้อ หรือไม่ก็แบตเตอรี่ที่มีจำกัด
อ๋อ
การที่เราพยายามอดทน ฝืนใจทำอะไรบางอย่างมาตลอดทั้งวัน มันใช้พลังงานนี้ไปเรื่อย
เหมือนแบตมือถือพลิกค่อยๆ ลดลง
ๆ ใช่เลยครับ ในข้อมูลมีการทดลองของโบไมสเตอร์ที่น่าสนใจมาก เขาให้กลุ่มคนเนี่ยต้องฝืนใจไม่กินช็อกโกแลตที่วางอยู่ตรงหน้า
โห ทรมานน่าดูเลยนะคะ
<laughs> ครับ แล้วพอหลังจากนั้นก็ให้ไปแก้ปัญหายากๆต่อ
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลคือกลุ่มที่ต้องฝืนใจไม่กินช็อกโกแลต มีความอดทนในการแก้ปัญหาน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ยอมแพ้เร็วกว่าอีกกลุ่มมาก
สุดยอดเลยค่ะ นี่คือเหตุผลสินะว่าทำไมเราถึงตบบาดแตกได้ง่ายตอนกลางคืนหรือวันที่เครียด
ใช่เลยครับ เพราะพลังใจของเรามันถูกใช้ไปเกือบหมดแล้วนั่นเอง
ๆพอเข้าใจเบื้องหลังแล้วคำถามต่อมาเลยคือ แล้ววินาทีที่เราหลุดไปแล้วเราควรทำยังไงต่อ ไม่ใช่พรุ่งนี้นะคะ แต่คือเดี๋ยวนี้เลย
ซึ่งข้อมูลส่วนใหญ่เน้นเรื่องเดียวกันเลยนะ คือต้องปรับความคิดทันที
ใช่ค่ะ ในข้อมูลจาก Lemon 8 บอกว่าให้เปลี่ยนความคิดในหัวทันทีเลย แทนที่จะโทษตัวเอง ให้คิดว่าเราต้องการพลังงาน เราต้องการความสุขณตอนนั้น
ใช่ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การเปลี่ยนจากการวิจารณ์ตัวเองหรือ self criticism ไปสู่การเมตตาต่อตัวเองหรือ self compassion
การเมตตาต่อตัวเอง
ครับ มีงานวิจัยที่พบว่า การให้อภัยตัวเองหลังจากกินเยอะไปเนี่ย มันไม่ได้ทำให้เรากินมากขึ้นนะ
จริงเหรอคะ
ครับ แต่มันกลับช่วยปิดท่อความรู้สึกผิด แล้วก็ป้องกันการกินเยอะเกินขนาดในครั้งต่อไปได้ด้วย
ดีจังเลยค่ะ แล้วมีเทคนิคที่ทำได้เลยไหมคะ
แมคกอนิโกแนะนำเทคนิค 3 ข้อง่าย ๆ เลยครับ ข้อแรกคือ หยุดแล้วก็สำรวจอารมณ์ ตอนนี้รู้สึกยังไงกำลังด่าตัวเองในใจว่าอะไรอยู่
อืแค่หยุดแล้วรับรู้
ใช่ครับ ข้อ 2 ทำให้เป็นเรื่องปกติ บอกตัวเองไปเลยว่า เราไม่ใช่คนเดียวที่เคยเป็นแบบนี้ แล้วนี่คงไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
เป็นการสลายความรู้สึกโดดเดี่ยว
ใช่ และข้อ 3 อันนี้ผมชอบมาก ถามตัวเองว่าจะพูดกับเพื่อนว่าอะไร
อ๋อ
ถ้าเพื่อนสนิทมาเจอเรื่องแบบเดียวกัน เราจะปลอบใจเขาว่ายังไง
เราคงไม่ซ้ำเติมเขาแน่
แน่นอนครับ เราก็จะพูดคำพูดดีๆ แบบนั้นแหละ แต่พูดกับตัวเอง
ๆ ซึ่งก็มีขั้นตอนง่าย ๆ เหมือนกัน
ครับผม
อย่างแรกเลยคือดื่มน้ำเยอะๆ เพื่อขับโซเดียม
อืม
2 คือมื้อถัดไปให้กลับมากินอาหารปกติ ไม่ต้องอดอาหารเพื่อล้างบาป
อันนี้สำคัญมากเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะจะยิ่งทำให้หิวแล้วก็หลุดอีกรอบ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ก็ขยับร่างกายเบาๆ ค่ะ เช่นไปเดินเล่นให้รู้สึกดีขึ้น แล้วก็นอนหลับให้เพียงพอ
เป็นการรีเซ็ตระบบให้เร็วที่สุด
ใช่เลยค่ะ แต่มีกฎข้อหนึ่งที่ทรงพลังแล้วก็จำง่ายมาก จากในข้อมูลที่เราได้มาคือกฎของเลข 2
กฎของเลข 2 คืออะไรครับ
เขาบอกว่า ห้ามทำอะไรที่ไม่ดีติดต่อกัน2ครั้งเด็ดขาด
โอ้ Never miss twice.
ใช่ค่ะ การหลุดหนึ่งครั้งเป็นเรื่องปกติที่กู้คืนได้ แต่ถ้ามีครั้งที่สองตามมาติดๆ มันจะเริ่มสร้างนิสัยใหม่ในทางที่ไม่ดีแล้ว
อ๋อ เข้าใจละ คือถ้าวันนี้กินเยอะไป พรุ่งนี้ต้องไม่เป็นแบบนั้นอีก
ถูกต้องค่ะ
การรับมือเฉพาะหน้าเป็นเรื่องหนึ่ง แต่การป้องกันไม่ให้มันบานปลายในระยะยาวก็น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน
ใช่ค่ะ ซึ่งหัวใจหลักเลยคือการเลิกคิดแบบสมบูรณ์แบบ100%
อืม
เลิกตีตราอาหารว่าดีหรือเลว
อาหารก็คืออาหาร
ใช่ค่ะ แล้วก็ใช้แนวทาง 80-20
80-20 นี้เป็นแนวคิดที่นิยมมาก
ค่ะ 80%ของเวลาก็โฟกัสกับอาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็เหลือพื้นที่ 20%ไว้สำหรับอาหารที่เรารักที่ให้ความสุขกับชีวิตบ้าง
เป็นการสร้างความยืดหยุ่น
ใช่
ซึ่งมันไปตรงกับงานวิจัย Staying the Course ที่เรามีอยู่พอดีเลย
งานวิจัยนี้ก็น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ เขาทดลองเรื่องการบริหารจัดการการหลุดหรือ lapse management เขาให้สิ่งที่เรียกว่า cheat points หรือ cheat minutes กับกลุ่มทดลองด้วย
นาทีสำหรับโกงเหรอคะ
ใช่ครับ <laughs> คือมีช่องว่างที่วางแผนไว้ให้หลุดได้บ้าง
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลคือกลุ่มที่ได้รับนาทีสำหรับโกงเนี่ย กลับใช้เวลาโดยรวมบนเว็บไซต์ที่อยากเลิก น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่มีโควต้านี้ซะอีก
จริงเหรอคะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
เพราะมันช่วยลดผลกระทบทางใจไงครับ พอหลุดไปนิดหน่อย เขาจะไม่รู้สึกว่าฉันทำพังแล้ว
อ๋อ
แต่จะรู้สึกว่า โอเค ใช้โควต้าฉุกเฉินไปแล้ว ต้องระวังมากขึ้น ความรู้สึกผิดมันไม่ครอบงำจนทำให้ยอมแพ้
เป็นการทำให้การหลุดได้รับการอภัยแต่ไม่ถูกลืม
ใช่เลยครับคำนี้เลย
สรุปแล้วนะคะ หัวใจของการรับมือกับวันที่เราหลุดวินัย ไม่ใช่การพยายามจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติเลย
แต่คือการสร้างความยืดหยุ่นให้กับตัวเองและเป้าหมายของเรา
และช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ตอนที่เราพลาด
แต่เป็นการตัดสินใจของเราในมื้อจัดไปหรือในวันถัดไปต่างหาก
ใช่ค่ะ ว่าเราจะเดินหน้าต่อหรือจะล้มเลิกไปเลย
ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดให้ลองไปคิดกันต่อ
ได้เลยค่ะ
จะเป็นอย่างไร ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองต่อการหลุดใหม่ทั้งหมด จากที่มองว่ามันคือความล้มเหลว มาเป็นการมองว่ามันคือข้อมูลที่มีค่า
อืม น่าสนใจมากค่ะ
การหลุดครั้งนี้มันบอกอะไรเรา
เราเครียดไปหรือเปล่า เรานอนน้อยไปไหม หรือเราแค่เบื่อ
ใช่ครับ การมองแบบนี้มันจะช่วยขจัดความรู้สึกผิดออกไป แล้วก็เปลี่ยนทุกความผิดพลาดให้กลายเป็นการเรียนรู้ เพื่อปรับปรุงระบบของเราให้แข็งแกร่งขึ้นในระยะยาว
เพราะแรงบันดาลใจมีให้คุณทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ
อย่าลืมกดติดตาม Inspire Every Day นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ